สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ห้องดูดวงผึ้งน้อยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 3 แล้วนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าการเงินของเราจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ค่ะ โดยเพิ่งจะมีการให้เลือกเป็น Pick a Card นะคะ ทั้งหมด 4 กองนะคะ ค่ะ มาเริ่มนะคะ กองที่ 1 นะคะ กองที่ 2 ค่ะ กองที่ 3 นะคะ กองที่ 4 ค่ะ ค่ะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเนาะ อันนี้จะเป็นในส่วนของกองที่ 1 นะคะ กองที่ 2 กองที่ 3 และกองที่ 4 นะคะ ทีนี้เรามาเริ่มดูเพื่อนๆเลือกกันได้หรือยังเอ่ยในใจว่าจะเป็นกองที่เท่าไหร่นะคะ ในส่วนของการเงินของเรา ค่ะ มาดูในส่วนของกองที่ 1 นะคะ โอ้ การเงินของคุณนะคะ เพิ่งมองว่าคุณมีโอกาสได้เงินเกี่ยวกับในเรื่องของ ที่แบบว่าได้เงินเป็นก้อนๆ เป็นจอบๆนะคะ แล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่ทุกครั้งอะค่ะ จะไม่ใช่ว่าทำทีเป็นปี 2 ปี 3 ปี หรืออยู่เป็น 10 ปีนะคะ ของคุณจะ การเงินของคุณจะได้เป็นประเภทอย่างนี้ คืออยู่ดีเงินก็มาค่ะ งานก็มาค่ะ แล้วก็อาจจะมีในส่วนของคนเข้ามาแนะนำคุณได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้ในเรื่องของการเงินของคุณนะคะ เพิ่งมองว่าเวลาถ้าจะได้เนี่ยอาจจะเป็น มีคู่แข่งขันค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็อาจจะเหนื่อยนะคะ รวมถึงอาจจะไม่ค่อยได้อยู่กับที่ รวมมีการ พูดจาสื่อสารนะคะ แล้วก็ให้ความช่วยเหลือ คอยแนะนำคอยดูแลคนอื่นจะได้เงินจากประเภทนี้ค่ะ แต่ถามว่าจะเห็นเงินเป็นก้อนไหม มองว่ายังนะคะ อย่างที่บอกเนาะ เงินจะได้มาเป็นแบบว่าอยู่ดีก็มาอย่างนั้นนะคะ แล้วก็อาจจะได้มาจากงานที่ว่าเพิ่งจะเริ่มต้นก็ได้นะคะ รวมถึงถ้าท่านที่มีงานอยู่แล้วเนี่ยก็ต้องระวังในเรื่องของการออกจากงาน การรู้สึกเบื่อหน่ายนะคะ การอยากที่จะไปเริ่มต้นใหม่ หรือไปแลกเปลี่ยน หาประสบการณ์ใหม่ๆได้เหมือนกันค่ะ ค่ะ มาดูในส่วนของกองที่2นะคะ กองที่2นะคะในเรื่องของการเงินนะคะ เพิ่งมองว่าคุณนะคะอาจจะเจอคนที่รู้สึกว่าไม่ค่อยดีในที่ทำงานก็ได้ทำให้คุณอยากจะรู้สึกออกนะคะ ทีนี้พอคุณออกอะค่ะเพิ่งมองว่าคุณจะต้องเหนื่อย คือแบบอาจจะต้องมีการเดินทาง มีการหางานค่อนข้างเยอะนะคะ เพื่อที่จะไปในส่วนของการเริ่มต้นเพื่อให้ได้เงินอย่างนั้นนะคะ ทีนี้ในเรื่องของการเงินนะคะ เพิ่งมองว่าอาจจะมาจากการที่คุณนะคะมีเป้าหมายหรือมีสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณอยากใช้อะค่ะ ค่อนข้างเยอะก็ได้ค่ะ ก็เลยทำให้คุณออกจาก สถานการณ์ที่คุณอยู่ณปัจจุบัน คือในเรื่องของการเงินนะคะ เพิ่งมองว่าไม่ใช่ว่าไม่มี แต่มันเป็นลักษณะเหมือนกับว่า งานมันจะนิ่ง เงินก็เท่าเดิม แล้วก็ถามว่ามีความสุขไหม มีนะคะ แต่ทีเนี้ยคุณอาจจะรู้สึกว่ามันน่าจะได้มากกว่านี้ มันน่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากขึ้นอย่างนั้นนะคะ คุณก็เลยมีโอกาสที่ว่าจะไปออกไปหา หรือจะต้องไปลุยอะค่ะนะคะ ในเรื่องของการทำงาน รวมถึงคุณอาจจะไปไฟท์อะค่ะ กับคนที่คุณรู้สึกไม่ดีหรือสถานการณ์ต่างๆก็ได้นะคะ ดังนั้นในเรื่องของการเงินช่วงนี้มันจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่าถ้าไม่ลุยไม่สู้จะไม่ได้เงินนะคะ ค่ะ ต่อนะคะ มาดูในส่วนของกองที่3ค่ะ โอ้กองที่3เริ่มเห็นเงินเห็นงานบ้างแล้วนะคะ ค่ะ ท่านไหนที่เลือกไว้เอ่ย ทีนี้ในส่วนของกองที่3นะคะ เพิ่งมองว่าคุณนะคะ จะได้เงินนะคะ จากผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ หรือทำงานพวก อสังหาริมทรัพย์นะคะ หรือมีคนเอาเงินเอาของขวัญของฝากอะไรต่างๆมาให้นะคะ รวมถึงคุณนี่นะคะ เป็นคนที่เก่งนะคะ มีความรู้ความสามารถในเรื่องของการทำงานหาเงินนะคะ ใช่ ทำให้คุณนะคะ อาจจะเก่งในเรื่องของการออกแบบ การจินตนาการ การสร้างสรรค์สิ่งต่างๆนะคะ มันก็เลยเป็นจุดแข็งที่ทำให้คุณมีเงินมีทองได้ ดังนั้นเพิ่งมองว่าถ้าคุณนะคะ รักษาในสิ่งที่คุณรัก หรือทำในสิ่งที่คุณรักนะคะ คุณมีโอกาสที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจ แล้วก็มีเงินมีทองได้ในอนาคตนะคะ ค่ะ ยังไงก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ ค่ะ มาดูกันกองสุดท้ายดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะคะ ในส่วนของกองสุดท้ายนะคะ เรื่องของการเงินของคุณนะคะ เพิ่งมองว่าจริงๆคุณสามารถทำงานร่วมกับเพื่อนฝูงได้ ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมได้นะคะ สามารถทำงานเกี่ยวกับพวกเด็กได้ด้วย รวมถึงอะไรที่เป็นการให้แสงสว่างให้ประโยชน์กับคนอื่นนะคะ รวมถึงเป็นการเริ่มต้นทำอะค่ะ เพิ่งมองว่าทำได้นะคะ แต่ทีนี้คือ ถามว่างานที่คุณทำอยู่อ่ะ มันเป็นสิ่งที่คุณรัก คุณมีโอกาสได้เงินได้ทองเหมือนกัน แต่ณสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ มันเหมือนคุณรู้สึกอึดอัด รู้สึกมองไม่เห็นเงินนะคะ หรือคุณอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมมันมีแต่ค่าใช้จ่ายรอบตัวนะคะ ดังนั้นเพิ่งแนะนำอะค่ะ คือถ้าสมมติคุณรู้สึกว่ามันอึดอัดมองไม่เห็นทางออก แนะนำให้ลองเอ่ยปาก หรือลองสอบถามแนะแนววิธีการหรือหาช่องทางอื่น เพื่อที่จะ ขวนขวายในเรื่องของการหาเงินเพิ่ม เพราะจริงๆอะค่ะ โดยรวมของคุณนะคะ มันเป็นงานที่คุณรัก แล้วก็คุณสามารถทำงานเป็นทีมทุกอย่างมันโอเค เพียงแต่ว่าในเรื่องของการเงินมันยังไม่เห็นเท่านั้นเองนะคะ ให้ไปปรับตรงนี้ค่ะ ในเรื่องของว่าการที่บางครั้งเรามีแบบว่า ความเชื่อมั่นในตัวเองอะค่ะ บางครั้งเรามีปัญหามีอะไรเราไม่กล้าพูดจาไม่กล้าบอกคนอื่นนะคะ หรือผูกมัดตัวเองไว้กับงานเดิมๆ หรือว่าสิ่งเดิมๆ เราสามารถที่จะดัดแปลงเปลี่ยนแปลงได้เพื่อให้เกิดเงินนะคะ เช่นสมมุติว่า เขาทำกล่องเป็นสี่เหลี่ยม คนไหนจะทำกล่องเป็นรูปดาว รูปหัวใจ รูปสามเหลี่ยม รูปทรงกระบอก หรืออะไรที่มันแตกต่างไปอย่างนั้นนะคะ อันนี้คือก็แค่สมมตินะคะ เหมือนกับคุณจะทำธุรกิจอะค่ะ เขาอาจจะขายต้นไม้ใช่ไหมคะเป็นต้น คุณก็ขายเป็นใบ ขายเป็นก้าน ขายเป็นกิ่ง ขายอะไรต่างๆ คือดัดแปลงไปเรื่อยๆอะค่ะนะคะ มันถึงจะทำให้คุณมีโอกาสมองเห็นเงินทองค่ะ ได้ ยังไงก็ขอให้ทุกๆท่านประสบการณ์ มีเงินมีทองไหลมาเทมาทุกท่านนะคะ ยังไงผึ้งก็ขอขอบพระคุณมากนะคะ ขอให้การเงินทุกคนออกมาร่ำรวย ฝากดูดวงผึ้งน้อยด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ